ดูข่าวกัน ดูข่าวกัน เล่าให้ฟัง จะมีคนดูนั่นแหละ ก็เลยเล่าบอกว่า หลวงพ่อคูณใช่ไหม ฉันกำลังนั่งคิดว่าเราทำไมภาษาอังกฤษก็ไปอยู่ศรีลังกาอะไรแบบนี้วะ งงมากค่ะ แปลกปะ มันเหมือน มันเหมือนว่าในหลวงสามารถดูคนได้ด้วยนะ อย่างเช่นแบบว่า ถ้าใครพูดเรื่องแบบว่าของอะ ต้องดูเลยว่า ถ้ามึงพูดว่ามึงได้ยินอย่างเงี้ย มึงแน่ใจเหรอ มึง มึงต้องพูดได้เหมือนกูดิ อันนี้คือมึงได้ยินแน่นอน <laughs> กูงงตรงนี้ <laughs> แบบบางคนบอกว่า เฮ้ย รู้นู่นรู้นี่มันมีพลาดนะเว้ย แต่ของกูนะไม่พลาด เพราะว่ามันจะพลาดได้ไงก็ไม่ได้คิดแล้วประมาณว่า กู กูฟังนะ กูถึงจะพูดได้นะ แล้วฉันจะบอก ไอ้เวลาเราพูดเนี่ยนะ นี่ฉันรู้ว่าทำไมถึงต้องฟัง เหมือนกับว่า เหมือนกับว่า มันเป็นอะไรที่จริงแท้แน่นอน ไม่มีเท็จใช่ปะ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย คือทั้งชีวิตจะ จะไม่ต้องไปนั่งเรียนรู้ไง แต่เราสามารถที่จะฟังได้ เออ นั่นคืออาจารย์ไง แต่ฉันไม่เชื่อ ฉันคิดว่าแบบ ฉันจับผิดได้ตลอดเลยครูพวกเนี้ย เออนะ ก็แล้วแต่ ก็คนเขาไม่ชอบ <laughs> ตลกว่ะ ฉันกำลังนั่งตามรอยอยู่ แต่ แต่ แต่ฉันบอกได้ว่าอย่างรู้อะคือพระนามเต็มของในหลวง ให้ ให้ไปเซิร์ชดูพระนามเต็มอย่างรู้ คือเหมือนกับว่าอดีตทับซ้อนใช่ปะ พอ พอเวลาเปิดอู๋ย อัศจรรย์มากโลกนี้แก พวกแกต้องชอบและฉันเล่าให้พวกแกฟัง ประมาณว่าพวกแกอาจจะชอบ แต่ฉันไม่รู้ว่าชีวิตคนปกติเป็นยังไง แล้วแบบว่าชีวิตคนที่ไม่ได้ยินเสียงอะนะ เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ก็เหมือนน้า ถ้าดูน้าตอนนี้จะเหมือนหนุ่มแฮมสเตอร์ ฉัน ฉันกำลังนั่งคิดอยู่ว่า ไอ้เวลาเราอ่านใจมันเหมือนกับว่าวาระจิตมันแย่ใช่ไหม ฉันกำลังนั่งคิดอยู่ว่า ไอ้สัตว์อะ สัตว์อะมันอาจจะเหมือนเรา สัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันอาจจะเหมือนฉันตอนเนี้ย ทรมานอยู่ตลอด แต่ประมาณว่ามันมีช่วงที่ทรมานบ้างไม่ทรมานบ้าง แบบเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้ามึง ถ้ามึงเลี้ยงมันไม่ดีนะ ชีวิตมึงก็จะไม่ดีเลยทั้งชีวิตเลย เลี้ยงสกปรกก็ได้ผัวสกปรก เลี้ยงเหี้ยอะไรก็ได้อย่างนั้นเลย ถ้าไม่พร้อมต้องไม่เอามันมาเลี้ยงเลยนะ จำไว้เลยนะ เลี้ยงตัวเล็กไปก่อน เลี้ยงชูก้า เลี้ยงหนู เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย เลี้ยงแล้วก็สังเกตมัน เห็นปะ อย่าไปทำมัน อย่าไปทำน้องมัน มันไม่เข้าใจ จะบอกมันน่ารักใช่ปะล่ะ มันเขี้ยว มันตัวเล็กด้วยไง <laughs> เข้าใจปะ